เป็นว่าวจุฬาจิ๋วแล้วผมตัวนี้เรามาลองดูว่ามันจะขึ้นไหมกับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Bangrin เหมือนเดิมวันนี้ก็นะจะมีว่าวตัวจิ๋วมาเพิ่งทำเสร็จเมื่อตะกี้เลยครับผมเป็นว่าวจุฬาจิ๋วแล้วผมตัวนี้เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันจะขึ้นไหมครับผมโอเคมา
Okay.
โอเคครับผมนี่นะเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันก่อนว่ามันจะ ความงามมันจะประมาณไหนครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะไปลองกันเลยครับผมว่ามันจะขึ้นดีแค่ไหนหรือว่ามันจะเฉียวครับผมโอเคก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่เป็นการพลาดในการ
Okay.
ลงคลิปต่อไปครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมเดี๋ยวปล่อยเชือกก่อนปล่อยเชือก โอเคไป เดี๋ยว Bangrin ต้องเปลี่ยนอันนี้อีกนิดนึง สายบรรทง สายหน้าอกให้มันอ่อนอีกนิดนึงครับผม มาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับผม เดี๋ยวมันดูกันใหม่ครับผมอีกทีนึง ให้ตายสิ มาครับผมมา โอเค Bangrin คิดว่ามันน่าจะหนักหัวไปนิดนึงเดี๋ยวเราจะไปใส่หางกันอีกนิดนึงครับผมแล้วก็มาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับผม
2 hours later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้ไปใส่หางมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาลองกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะขึ้นหรือไม่ ไปครับผม นี่ไง <laughs> โอเคเดี๋ยวเอาใหม่ ลองใหม่ครับผม แบบนี้เขาเรียกว่าขึ้นนะ ขึ้นจากพื้นแล้วก็ลงกลับ ก็นี่เลยครับผม มึง โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ว่าวจุฬาจิ๋ว ประมาณนี่ครับผมโอเคก็เนี่ยมองเองก็ประมาณนี้เลยนะตัวก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แล้วก็ไม่เล็กเกินไป โอเคครับผม ก็สำหรับ ว่าวตัวนี้ครับผม ใครสนใจติดต่อก็สั่งซื้อมาได้ครับผม ตัวละ10 บาทครับผม <laughs> 10 บาทครับผม โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มาทำให้ดูเล่นๆเฉยๆว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าผมก็ทำแบบกากๆนะครับผมแต่ก็มันก็ขึ้นประมาณนั้นนะขึ้นแบบกากๆโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่เป็นการพลาดในคลิปต่อไปครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ